สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าของรถสกู๊ปปี้ไอกันนะครับ คันนี้หลอดไฟหน้าขาดนะครับ เรามาเปลี่ยนกันเลย
อันนี้หลอดไฟหน้ามันขาดนะครับ ไฟเลยไม่ติด เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนใหม่เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนหลอดนะครับ แนะนำให้เราใช้อย่างดีนะครับ ถ้าเราใช้หลอดธรรมดาเนี่ยมันชอบขาดบ่อยนะครับ มันจะขาดบ่อยเลย ถ้าอย่างดีนี่มันก็จะใช้ได้นานกว่า ตัวนี้จะเป็นของออสแลมนะครับ นี่แบบนี้มันจะมีอยู่3ขั้วนะครับ3ขั้ว เอาละเราจะใช้ของ Philips นะครับ Philips ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ถ้าเป็นหลอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีรูปรถมอเตอร์ไซค์ติดอยู่นะครับรูปรถมอเตอร์ไซค์ติดอยู่ตรงนี้ อันนี้จะขนาด 12 โวลต์ 35 วัตต์นะครับ 35 วัตต์ ถ้าเป็นของรถยนต์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ100 วัตต์นะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราก็เลือกซื้อให้ถูกนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ห้ามเอาของรถยนต์มาใส่ อันนี้เราจะแกะกล่องเนี่ยเราเห็นขั้วนะครับ เนี่ย อันนี้ฝั่งที่เป็นขั้วหลอดเนี่ยมันอยู่ด้านล่างแล้วก็แกะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันอยู่ด้านบนให้เราแกะฝั่งนี้ แกะฝั่งนี้แล้วเราจะได้ถอดเอาเราจะได้จับแบบนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไป ของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะไม่ใช้กับของรถยนต์นะครับ มันจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ มันต้องแยกกัน มอเตอร์ไซค์ก็ใช้ของมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์มันแค่35 วัตต์เองนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ100 วัตต์เอาละเราได้แค่นี้ก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับเราลอง test ก่อนนะครับ ทดสอบก่อนไปสูงไปต่ำ
ช่างภาษาก็ช่าง ไปชื่อสาย เราไม่ชื่อโก้ไหน
ยังไม่เอาค่ะ
หอยคนนี้นะจ้ะ
ยังไม่เอา